เอาละครับ พ่อหนุ่มกานดา EP 14 และก็ถึงวันนี้ที่ รอคอย เราจะเซ็นสัญญา ไปที่อาร์เซนอลนะครับ ด้วยค่าเหนื่อย 327,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ มีที่ไหนให้ offer เราดีกว่านี้ไหมครับ ลองดูก่อนนะครับ แมนเชสเตอร์ซิตี้ ค่าเหนื่อยเท่ากันครับ นอตติงแฮมฟอเรสต์ โอ้ย ท็อตแนมฮอตสเปอร์ ให้เรา 300,000 เหมือนกันครับ ฟูแล่ม บาร์เซโลนา เบรนท์ฟอร์ด บอร์นมัธ ปัญจับ FC 9,000 ครับ 10,000 พาเลซ เชลซี บาเยิร์น ดอร์ทมุนด์ นิวแคสเซิล ปารีสก็ยื่นข้อเสนอมาเหมือนกันครับ 270,000 แต่ไม่น่ามีที่ไหน มีแค่ซิตี้กับอาร์เซนอลนะครับ เพราะฉะนั้นไปครับ อาร์เซนอล เดียกันดา ไปครับ เซ็นเรียบร้อยครับ เดี๋ยวย้ายไปอาร์เซนอลต้องไปเปลี่ยนรองเท้าหน่อย กลับไปใส่อาดิดาส มาแล้วครับพ่อหนุ่มกานดา มีคนขอลายเซ็นซะด้วย นี่มาเจออาร์เตต้ามารอต้อนรับเรา แล้วก็เข้าทดสอบสมรรถภาพครับ เทสความฟิตกันหน่อย พ่อหนุ่มกานดา มาในเบอร์ 14 เบอร์เดียวกับเอ็นเคเทียนะครับ เอาละครับ อย่างแรกที่เราจะทำ เราจะไปเปลี่ยนรองเท้า รองเท้าสุดฮิต สำหรับผู้เล่นอาร์เซนอล แต่มันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ อาดิดาส หมดแล้วนะครับ ข้างล่างเป็นไนกี้หมดแล้ว แล้วเราไปคู่นี้นะครับ Create Goal Match Starting Outside Box อันนี้ยากนะครับ ยิงนอกกรอบเนี่ย Header Pass แล้วก็ Match Rating อันนี้ไม่ยากเท่าไหร่ครับ เดี๋ยวรอดูว่า ปีนี้กับอาร์เซนอลเราจะได้ทำอะไรบ้างครับ เพราะว่าอาร์เซนอลจบประมาณอันดับที่10ในพรีเมียร์ลีก น่าจะไม่ได้เล่นบอลยุโรปเลยนะครับ สงสัยจะได้เป็นนักลงทุนนะครับ ปีนี้ ลงทุนหมดนะครับ ไม่สนว่าได้กำไร มาครับ แมตช์แรก Neutral Friendly Match เราก็เหมือนเดิมครับ ไปอัดกันใน Shooting ดิบบิ้งสักหน่อย แล้วก็ไปตบไอตัวสีฟ้านะครับ เพราะว่ามันมีผลกับ ตัว play style ที่เราจะต้องคงรักษาสภาพมันไว้ เอาละครับ เส้นทางแห่งนักลงทุน แมตช์นี้นะครับ เจอใครครับเนี่ย ฟอเรนติน่าหรือเปล่า กาวี โรมาโนลี่ กีแลนเทียนี่ สมิธโลนะครับ แค่ตอนนี้อาร์เซนอลมีใครอยู่บ้างนะครับ เราไปดูกันก่อนดีกว่า squad hub กาเบรียลเจซูสยังอยู่นะครับ เจเดน พิกฟอร์ด อารอน แลมเดล โอมิโกอยู่5คน ใครบ้างก็ไม่รู้เนี่ย ตำแหน่งแบ็กซ้ายนะครับ เทียนี่ ซินเชนโก เซนเตอร์แบ็ก ซาลิบาไม่อยู่แล้วนะครับ คีวีออ โทมิ จอร์จินโย ไลท์ โลกงก้า ปีกซ้ายนะครับ โคแมน โอเดกาด เวียร่า สมิธโล เนลสัน ก็ถือว่า ยังพอไปได้อยู่ครับ ลองดูครับ แมตช์แรก สำหรับพ่อหนุ่ม กานดา ในสีเสื้ออาร์เซนอล มาดูกันว่าเขาจะ เล่นได้ดีเลยไหมครับ หรือว่าต้องใช้เวลาปรับตัวกันสักหน่อย สนามอะไรไม่รู้ครับเนี่ย โล่งโจ้งมาก บอลอยู่ที่โอเดการ์ดครับ หนุ่มกานดาได้บอลมา ตักไปให้ซาก้า ซาก้าหักกลับมาครับ พ่อหนุ่มกานดาเข้าซ้าย โดนสกัดไปได้ เริ่มมา บารินี่ ไลท์ครับ สกัดบอลได้อยู่ ยีแลนทิมเบอร์ ไหลมาครับ โอเคครับ ไปนะครับ พ่อหนุ่มกานดากระชาก โอ้โหเยอะแยะไปหมด จะยิงก็ไม่ได้จะจ่ายก็ไม่ได้ บอลยังอยู่ที่ฟิออ เลติน่า เลนติน่า แคนไลท์ครับ ส่งไปให้ซาก้า โอเดกาดตักมาติดลูกนี้ ไหลดักบอลไม่ได้ครับนี้ ทิมเบอร์ โอ้โหเรียบร้อยครับเทียนี่โดนเสียบ ใบเหลืองครับแบบนี้ การเดินมาครับยื่นไปเลยหนึ่งใบเหลือง นิโคลัส กอนซาเลส โอ้โหเจ็บครับแบบนี้ ขนมกระดาครับส่งสั้น บอลอยู่ที่ฝั่งฟิออครับ ว่ากองหลังอาร์เซนอลก็ใช้ได้ครับในซีซั่นนี้คโยเด้ ลูกแต่มุมครับ เริ่มมา โยนลึกมาข้างหลังนะครับพิกฟอร์ดจับบอลได้ บอลอยู่ที่ซาก้า โอ้ซาก้าจ่ายไปติดครับลูกนี้ เอาละครับอาร์เซนอลระวังกลับมาได้โอเดการ์ดไหลมา กันดาออกขวา โอ้ไปไม่ได้ครับแน่น แน่นจ่ายเข้าไปตรงกลาง คีแลนเทนี่ พนมกันดาหมุนมา จ่ายไปให้ซาก้า กลับมาที่กันดา
Breathing a sigh of relief. Pulls out his minute.
แป๊บนึง ไปกันต่อครับ ยังไม่มีโอกาสยิงเลยครับตอนนี้ เอาละครับบอลนะครับมาเป็นของอาร์เซนอลครับ โอเดการ์ดได้ลองยิงครับ เคปา อาริสะ บาลากาเรียบร้อยครับลูกนี้พ่อหนุ่มกันดาประเดิมลูกแรกในการลงสนามครั้งแรกให้กับอาร์เซนอล สะใจเอาหัวโหม่งเสาไปเลย เป็นแอสซิสต์ของโอเดการ์ดครับลูกนี้พ่อหนุ่มกันดา เปิด โค้ง เอาละครับมีลูกแรกก็ต้องมีลูกสอง พ่อหนุ่มกันดาดักมาได้ครับ โอ้โห เขาเอาบอลคืนไปได้ไวเลยครับลุมกันแน่นเลย คีแลนเทนี่ครับ ส่งมาให้พ่อหนุ่มกันดา ไหลไปครับพ่อหนุ่มกันดาตอนนี้ที่สมิธโล พยายามจะจ่ายกลับมาโดนดักไปได้ ยังอยู่ครับกาเบรียล ซามูกาโรลี่ เคนไลส์ ทิมเบอร์ เอาละครับพ่อหนุ่มกันดา ส่งบอลให้บุกโยซาก้า มาบอลไปได้ อ๋อนะครับหมดครึ่งแรกไปก่อน อาร์เซนอลนำอยู่ 1-0 นะครับในครึ่งแรก เรายังต้องยิงให้เข้ากรอบอีก2ครั้ง ลูกนี้เรียบร้อยครับ ล้ำไหม ไม่น่าล้ำ สปิดโล สปิดโร สมิธโร เอาละครับลูกนี้ กาวี ถือว่าเราจ่ายสวยครับลูกนี้ โอเดกาดครับมาเปิด มุม พ่อหนุ่มกันดา
And there's the delivery.
ได้โหม่งครับ
It's looking promising.
ออกไปครับลูกนี้ เนปาลมาทางขวาครับ
There's been so much speculation in terms
อาร์เซนอลดักไว้ได้
of
สปิดโลจ่ายมา
will there be?
กันดาไม่รีบครับ ตักกลับไปก่อน
Keeping the ball like this. Neat passing.
โอ้โห โดนดักได้ครับตรงนี้ กันดาเอาคืนมาได้ โอเดกาดครับ ไหลมาเจอช่อง บอลไม่ถึง เซสโก้ ไหลดักไว้ได้ครับ ซาก้าไหลมาแล้วครับลูกนี้ หนุ่มกันดาหักเข้าใน โอ้โห จับบอลยาวไปหน่อย บอลอยู่ที่เทียนี่ครับ โอเดกา กันดาแตะไปให้โอเดกาครับ กัดหักซ้ายไป สปิดโล โยนเข้ามา โอ้โห ลูกนี้เคปะสกัดไปได้ แล้ว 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 แล้วเขาทำอะไรกันวะน่ะ เกิดอะไรขึ้นครับน่ะไอเคปาเขาดุบดุบดุบอะไรอยู่นะ เดี๋ยวรอดูภาพช้า เอ๊ะ มันเกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้ หาบอลไม่เจอเหรอ หรือว่าอะไร ดุบดุบดุบ ดุบดุบยิงแม่งเลย เอ๊เขาทำอะไรวะเคปา ประหลาดดีดีด้วยไปโดนจับล้ำหน้า เอาละครับเปลี่ยนสมิธโลออกไปเอากาเบรียลเจซุสนะครับ ลงมาเล่นปีกซ้าย หรือว่าเขาขยับเราไปเล่นปีกซ้ายว่าไม่ได้ดูด้วย โอ้โหกันดาเหมือนจะดักบอลได้ ไปที่โอเดการ์ดครับชิงกันไว้เดคเคนไลส์ เทียนี่ กาเบรียลครับส่งมาให้พ่อหนุ่มกันดา ไม่มีใครต่อบอลเลยครับ เลี้ยงไปเองครับ ออกไปให้ซาก้า ยังได้ทุ่มอยู่ครับตรงนี้ 2-0นะครับอาร์เซนอลนำอยู่ตอนนี้กโยซาก้า ตอกส้นมาติด โอ้โหพ่อหนุ่มกันดาสไลด์ดักไว้ แต่ ไม่เจอบอล เอาละครับ พ่อหนุ่มกันดาวิ่งเข้ามาในไลน์ กลับไปให้ซาก้า ยูเลียนทิมเบอร์ เรียบร้อยโอ้โหลูกนี้ เซฟได้สังงั้น เคนไลส์ครับ บอลอยู่ที่บุกโยซาก้าอากามา จ่ายไปลูกนี้เรียบ ร้อย หนุ่มกันดาครับ1ประตู1แอสซิสต์วันนี้ ตามวิ่งตามไปดีใจกับเพื่อนๆ จากบุกโยซาก้าลูกนี้ กันดาใช้ความคล่องตัวในกรอบเขตโทษ หักหลบแล้วจ่ายไปให้กาวี ลูกนี้เคปาหมดสิทธิ์เซฟ แล้วครับอเล็กซานเดอร์ซินเชนโกลงมาแทนคีแลนเทียนี่
10 minutes to go then.
เดินไล่บอลอาร์เซนอล พ่อหนุ่มกันดา โอเดการ์ดครับขึ้นมาช่วยไล่บอล แล้วทางด้านฟิออ ได้กระชากขึ้นมาครับลูกนี้ โอเคครับลูกนี้พ่อหนุ่มกันดาไปแย่งหม่งได้ฟาวครับ เอ้ยโอ้โหจานให้ฟาวผมเถอะโอเค อ๋อแล้วเปลี่ยนโอเดการ์ดออกครับ เป็นฟาบิโอวิเอล่าลงมาแทน
Timber.
ทิมเบอร์ครับจ่ายมาที่กันดา
Gavi.
วิเอล่าจ่ายมาให้พ่อหนุ่มกันดา บอลไม่ถึง หักกลับโอเค
Pressing.
ช่วยไปก่อน ช่วยไปก่อน
Rolling the stoppage
ดักไม่ทัน
2 extra minutes. Have a look at this
โอ้โหกันดา ได้ฟาวครับ เอาละครับพ่อหนุ่มกันดา ถึงแม้ว่าจะไกล แต่ก็จะขอลองยิง
Oh, good strike.
หมดเวลาไปเลยครับเรื่องนี้ ถือว่าเป็นผลงานที่ก็ค่อนข้างน่าพอใจครับสำหรับเกมแรกกับสีเสื้ออาร์เซนอล ของพ่อหนุ่มกันดา 1 ประตูกับ1แอสซิสต์ครับ แม้ว่าจะ ได้โอกาสยิงน้อยไปหน่อยครับแล้วก็ยังไม่ค่อยคม แต่ก็น่าจะเป็นที่น่าพอใจของอาร์เตต้าครับแมตช์นี้ โอเคครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันอีกหน้าครับทุกคน